สวัสดีครับนะผมมื้อนี้ พาพี่น้องนะ มาเบิ่งสวนนะผม สวนน้อยๆของผมกำลังเนรมิตอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นสวนบักซีดา ตั้งใจไว้ว่าจะเฮ็ดสวนบักซีดาแล้วก็เฮ็ดพืชผักสวนครัวผสมกัน นะผมระหว่างที่บักซีดาผมกำลังใหญ่เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันกำลังใหญ่นะครับ อันนี้ลงไปได้ประมาณ2 เดือน แต่ว่าตัวนั้นลงไปได้6 เดือนแล้ว6 7 8 เดือนแล้วนะห่อได้กินแล้วนะครับผม แถวนั้นแล้วอันนี้ไปลงไปบักซีดาตัวนี้ก็ประมาณ 30 กว่าต้น บ่ประมาณหรอกก็30 กว่าต้นแหละครับแล้วก็ ไอ้บักเขียบเนาะบักเขียบก็อยู่ประมาณ80หลุม80หลุมนี่โอ้ต้นละ2-3เรือหลุมละ2-3ต้น บักเขียบนี่บักหลายเลยเป็นร้อยละบักเขียบถ้านับเป็นต้น นะผมตอนนี้ผมก็เฮ็ดแบบสวนบักซีดากับบักเขียบไว้ แล้วก็สิปลูกกล้วยแซมนะครับผม ตอนนี้ละระหว่างที่เขาปลูกพวกเนี่ย เขาก็มีข่ามีหยังเนี่ยเขาผมก็ปลูกเสริมเป็นพืชผักสวนครัวพี่น้องบักแตงไทยฟักทองอิหยังก็จะหยอดไปไว้ได้กินฤดูฝนอีก แต่ว่า คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ผมพามาเบิ่ง นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งว่า เนี่ยมีคนเคยบอกว่าปลูกไว้เฮ็ดหยังเนี่ยปลูกไว้เฮ็ดหยังพี่น้อง คนขอยีว่าผมบางคนคือกันถ้าคนอื่นไม่เห็นน่ะโอ้แค่อันนี้ผักบุ้งนะพี่น้อง ผักบุ้งแก้วหรือผักบุ้งลาวบ้านเฮาเนี่ย เพิ่นบอกว่าปลูกไว้เฮ็ดหยังเนี่ย นี่มาเบิ่งเลยพี่น้องว่าปลูกไว้เฮ็ดหยังเนี่ยผมกินมาหลายเที่ยแล้วพี่น้องอาจจะเห็นได้คลิปหลายเที่ยผมก็สิเก็บมื้อเนี่ย โอ้งามบักคักเลย เฮ็ดไว้นะครับผมเฮ็ดไว้แค่แถวสองแถว เนี่ยยอดงามขนาดเลยเนี่ยจังซี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้มันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า นะครับ กรอบๆเลยนะครับผมเก็บนี่เขาเก็บยาวๆเลย เก็บยาวๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกออกได้แตกออกเนี่ยเขายิ่อวบกว่าเก่า อวบงามกว่าเก่าอีกนะครับผมเขาเก็บยาวๆเลยแล้วเขาก็ยิ่แตกหลายพร้อมพี่น้องจังซี่ ยังดีเลยพี่น้อง เนี่ยผมเฮ็ดอาหารหลายเที่ยแล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้องคิดว่ามันสิแซ่บบ่ นะครับ เนี่ย มื้อนี้เก็บหลายแล้วเก็บไปไว้ในถังหลายแล้วแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปแต่ว่าเนี่ย ขนาดเก็บไว้ในถังก็หลายแล้วเนี่ยเบิ่งพี่น้องนี่ยังหลายอีกเด้อเนี่ย เดี๋ยวผมเริ่มต้นเก็บที่เลย คือเขาต้องเด็ดออกไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่เขาให้สิงาม แตกใหม่ให้สิงามนะครับ นี่เขาก็ให้ปุ๋ยเขาพร้อม
ครับ เปิดหยังอยู่
นี่เนาะ
ดึงขึ้นเลย
เบิ่งพี่น้อง
ครับ
บรรยากาศ
ดึงขึ้นเลย
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ นี่เขาก็ได้ผลพร้อม
เดี๋ยวแม่ทายให้พ่อ
นะครับ ได้ผลแล้วผมก็ปลูกแบบว่าผมใช้ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยหมักนะครับผมปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดเอง เป็นปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดเองครับ เนี่ยเขาเก็บยาวๆเลยพี่น้อง เก็บยาวๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้ เก็บอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
รถพ่อพังหมดแล้วเนี่ย
พี่น้องเบิ่ง สวยงามไหมครับ ซ้ำนี่ก็เป็นกับข้าวของเขาได้มื้อนึงเลยนะครับเนี่ยเอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูที่เป็น ลวกต้มมาม่าหรือลวก หรือว่าลวกกินกับผักกับหยังเนี่ยผัด ใส่หมูผัดผักบุ้งธรรมดา
ลวกกินกับเกี๊ยว
ลวกกินกับแจ่ว
ลวกกินกับผักก็ซั่น
ลวกกินกับแจ่วอหย่างใส่พี่น้องเบิ่ง มันที่ได้หลายเมนูอีหลีพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้เลยครับ
ว้าบ่ต้องเอา
ปลูกไว้เลยครับ อีหลีพี่น้อง
เห็นบ่ข้างกันนะ
เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแผนเบิ่งไปทางพี่เนี่ยผมปลูกระวังร่องของบักซีดาเด้อันนี้บักซีดาก็2 เมตรเนาะ2 เมตรปุ๊บผมก็จะปลูกไว้ตรงร่องกลางนี่ เพราะว่าผมยกร่องให้บักซีดาเนาะตรงนี้เป็นร่องหลุมเนี่ย เขายังมีความชื้นน้ำเขามีความชื้น เนี่ยพี่น้อง คืออันนี้ก็เก็บไปแล้วเด้นี่ เก็บไปบัก หมูถังบักใหญ่เลยเอาไปแช่น้ำไว้คือเก็บตะเวนแล้วมื้อนี้ผมออกมานะ ครับ ออกมาน้ำมาบ้านเขา พี่น้อง คือ มันงามอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> มันงามอีหลีเด้ นะครับ มันสวยงามอีหลี มันเป็นตา กินสดๆนี่ยำก๊อบก๊อบก๊อบละกับกินกับตำกอเขาเนี่ยเฮ้ย
บ่ต้องย้านว่ามีไข่อัน
บ่ต้องย่านว่ามีไข่ปิงไข่อหย่างที่อยู่ในน้ำพี่น้องเนี่ยเขาปลูกเนี่ยปลอดสารเขาพร้อม
นั่นอิหยังไข่อิหยังก็
ปลูกไว้เลยครับ แล้วก็ปลูกข้างเดียวพี่น้องปลูกข้างเดียวเด้เนี่ยผมปลูกแค่เดียวนึงเนี่ย ปัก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 ไว้เนี่ย นะครับ แล้วเขาก็มาเด็ดออกไปเรื่อยๆเด็ดออกไปต้องเด็ดออกไปเรื่อยๆนะครับเมื่อนั้น ยอดเขาที่น้อยนะเขาเด็ดออกไปเรื่อยๆเขาก็จะอวบ
โอ้ย
อวบง่ายงาม นะ ตามมานะครับเดี๋ยวผมยังเก็บเนี่ยห้อยเก็บไปเมื่อเช้านี่นี่จ้ะ ห้อยเก็บไปเมื่อเช้านี่
บ่เอา เอาอยู่
บ่เอา ห้อยเก็บไปเมื่อเช้านี่ ไป ว่ามันหลายแล้วแต่ว่าผมต้องการ
ลองนี่บ่ทันได้เก็บ
ผมว่าจะเก็บออกไปเห็นเบิดเลยเอาไปแช่น้ำไว้อยู่ครัวเขา เอาแช่น้ำไว้อยู่ครัวเขาก็กินได้โดน
ครับครับ
มา เจ้ากรอบขนาดพี่น้องเบิ่ง
ป๊าดดังเปาะๆเลย
ป๊อปป๊อปเหรอกรอบอีหลี มันอวยอีหลีเด้ มันอวยน้องพี่น้อง เบิ่งครับ ป๊อปป๊อปป๊อเลยล่ะพี่น้อง
โอ้ยยาวกว่านั้นอีกจักหน่อยแหน่ สั้นโพด
เนี่ย เขาก็ยีแตกออกโอ้แตกออกคักอีหลี พอเราเด็ดปุ๊บเราก็ยีแตกออกหลายงาเลย นะครับ เป็น ผมก็ไปศึกษามาเบิ่งแล้วมันเป็น ถ้าเป็นสีนี่ก็เป็นผักบุ้งแก้วเหรอพี่น้องผักบุ้งแก้วนะเนาะมันมีผักบุ้งแก้วอีกอันนึง แบบโอะนะอีกอันนึง เนี่ย พี่น้องเบิ่ง โธ่ พี่น้องมาเสียดเมนูอย่างนี้ เอาครับผมคลิปนี้ก็ บรรยากาศเนี่ยแนะนำพี่น้องเนี่ยพี่น้องปลูกไว้แค่เดียวได้กินตลอด แค่เดียวได้กินตลอดถ้าเกิดว่ามันแล้ง เขาก็ หาวิธีเฮ็ดโฮมให้เขาหรือว่าเอาสแลนผมมีความตั้งใจไว้ว่าถ้ามันหนาแล้ง ว่าสิเฮ็ดสแลน ตั้งไว้ แล้วก็รดน้ำให้เขาโดนๆรดให้ 2-3 เที่ยพอ นะหรือเอาเฟียงมากบเลย เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บไล่เก็บต่ออยู่เพราะว่าผมต้องการให้เขาแตก หลายกว่านี้ แตกออกเพราะว่าแล้วก็ยอดตัดยอดเขานำโอเคเนาะพี่น้อง นะผมคลิปนี้ผมก็มาแนะนำ บ่แม่นมาแนะนำดอกเอามาให้เบิ่งกันบรรยากาศ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเฮาเป็นได้ปลูกไว้เท่าเดียว อ่ะโอเคนะครับผมก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับผม